ตึงลงตึงนองตึงนองตึงเพลงอ่ะไม่ลืมด้านหน้าไม่ลืมเอา แล้วลองลองลาดิ น้องลุงนะน้องเพลง ตึงเหลืองตึงหลงตึงหลงตึงหลงตึงเพลง ตุกใจนัด ตึงลงตึงเพลง ตึงหลง
เอาน้องเอาให้อีกค่ะ
เพลง
แล้วก็ถอยตะกร้ามาอีก
ตึงหลง
นับด้วยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม
โอ้เก่งเนาะทวดเก่งไหม เก่งมาก
เอ้ย
น้องโยนได้ไหมคะแบบนั้น
เดี๋ยวน้องจะโยน
น้องโยนบ้างเอา
นะ
ปากจ่าจะเล่
บนฟ้าตา
เดี๋ยวน้องไม่เล่ปากจ่าแล้ว
เอาโยนเลยเอาให้ทวดด้วยสลับกัน ปึ้งใกล้เกิน
แกแรง แกแรงแกแรงแกแรง
ตลับ
เอาให้ทวดโยนบ้าง
อย่าน้องๆ
อุ้ยเก
เก่ง่แล้วเก่งแล้ว
ง
ด้วย
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เอาให้ทวดน้องถอยตะกร้ามาอีกค่ะ
หนึ่ง
เอานับด้วย
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
ลงเลย
ลงเลย ลงเลย
เอาใหม่หนึ่ง หยิบให้ทวดเลยทวดหยิบไม่ได้ โอเคมาถอยตะกร้ามาอีกค่ะ ถอยมาอีก
นับนับค่ะ
เอานับด้วยทวดบอกว่า
หนึ่งสองสาม
จ้าม
โยนได้แล้ว
<laughs> เย้ตบมือหน่อยเก่ง เอาอีกรอบอีกรอบอ้าว
รอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
เอาถอยตะกร้ามาอีก เอานับด้วยหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
จ้าม
อุ้ยเก่ง ทวดโยนลงเก่งมากนะแม่นมากเลย
เมื่อกี้น้องโยนลง อีก
เออ
เอาน้องโยนลงด้วยค่ะ
เดี๋ยว
ถอยหลังอีก อีกอีก
โอ้
เอา ขนาดใกล้แล้วไม่ลง
ต้องลงแน่
ไม่ถูกปากเพียเอา
เอาถอยอีกหนึ่งสองสาม
ลองทำ เย้
อุ้ย
เดี๋ยว อ่า
หน้าทีหลังลงแล้ว
ไม่รู้ต้องด่า
เอาให้ทวดอีกค่ะ
เอาก็อีกครั้ง
เอาน้องถอยตะกร้าอีกตะกร้า
ปึ๊บ
ได้ไหม
นับ
ได้แล้ว
นับ
เอานับด้วย
หนึ่งสองสาม
สาม
อุ้ยเก่งตะกร้าไม่ล้มเลย
เอ้ย
จะไม่ล้มเลย
ทวดเก่งมาก
เอา เอา นับ
เอานับอีก
หนึ่งสองสาม
ยังไม่ตู้เก่งไง
ดูปากตัวเองเลย
<laughs> ดูอะไรนะน้องว่าน้องพูดอะไรคะ
เยอะ เยอะเลยนะ เยอะอ่า
เอาหนึ่ง
ต่อยจะไปอีก
เออเออ
นับด้วย
หนึ่ง สองสาม
จ้าเฮ้ย
ล้มเลย
จบแล้ว
ตบมือให้หน่อยเก่งมากเย้
น่า
ในปฏิหน้า
เออน่าเออน่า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 เดิน
ในพันหน้าสีอะไรคะ
หน้าแดง
แล้วก็มโนรามีเซิร์ต หมวกมโนราคือเซิร์ตที่แหลมๆแล้วก็นายพรานมาเอาหมวกใช่ไหมมาเอาเซิร์ตมโนราไป แล้วมโนรา กลับมาเอาเซิร์ตได้ไหม ได้แล้วก็รำสวยไหม สวยทำยังไงนะปั๊บปั๊บจึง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 ปั๊บปั๊บจึงจึงจึง
ไม่ปลาเล่น
มโนราไข่อะไรนะก็เรียก
มโนราแต่
เยี่ยม
เลี่ยม
<laughs> รำสวยไหมมโนราไข่เลี่ยม น้องมัน มโนราไข่เลี่ยมรำสวยไหมคะ
ไม่เราก็เดียวเราถือทำอะไร
ทำยังไงนะ
ถ้ากันถึงกรึง
จึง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 ปั๊บปั๊บตึงจึงตึง
เราก็เยี่ยม
จึงจึง
กรึง
ปึ่มจึงมโนราไข่ มโนราไข่
มโนราแต่เลี่ยม
อย่าจับแล้วเดี๋ยวโดนมือน้องพอโดนมือมันกระทบกับตะกร้าเดี๋ยวเจ็บ น้องไม่ต้องจับให้ทวดโยน ถ้ามือกระทบกับตะกร้าเดี๋ยวเจ็บ
เอาน้องเอา วอลเลย์บอลขึ้นมา ตะลึงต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 ึง one two three อ๋อไม่ลงทีนี้
เดี๋ยวน้องไม่เยอะมา
ตึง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 โอ้เก่งมาก
ฮ่า
ไม่ไหว
อืม
แต่แมวองด้วย
ตึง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 
เรียกแต่แมวองด้วย
ฟ้าลั่นนั้นก็ไม่ให้เข็นรถนั้น
เอาแล้วก็กลับมาเลยถอยหลัง หมุนมาหมุนมา ตึงตึงตึงจึงตึงจึงตึงจึงตึงตึงตึงระวังเท้าด้วย ชน ไปหน้าเอาหมุนมา ตึงตึงตึงจึงตึงจึงเอาชนเบรกด้วย
ตึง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 
ให้อย่าทำฟันได้ล่ะ
จ้า
อย่าตามฟัน
จ้า
ตามไม่ให้ตามฟันฟ้าละ
สวยไหมแบบนั้น
ลั่นเลยนะ
สวยไหมแบบนั้นถ้าทำ
ไม่สวย อย่าเป็นตังตุ๊ก
<laughs>
วันเล่นบอล
อ๋อไต้ฝรั่งเศสปะเนี่ย
เอาไม่ออกไม่ได้ฟาร่าอยู่
ใช่นะ
โอเก่งเลยเหรอ ตกลง
ตกลงกันจีน
ฟาร่า
จีฮอกลองเจียว
กว่าลั่นเลยนะ
ตัวต้องปิดหูแบบนี้
เก่งกี่โมงแล้ว
ปิดเลย
เดี๋ยวฟาร่า จูบด้วยเดี๋ยวต้องปิดหูด้วย
เลือกไปได้ไอ้เดียวจริง
นะ ตรงปลดตา
อร่อยไหมคะ
กินได้เลย
อร่อยไหมคะ เปรี้ยวๆเนาะ
ไม่เปรี้ยว
อืม
ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเคี้ยวนะตัว
ต้องทำยังไงคะ
ต้องอม
ไหนน้องอมยังไง ไหนน้องอมยังไงลองทำให้ทวดดู เคี้ยวได้ไหมทวดจะเคี้ยว เคี้ยวได้ไหมคะ
ไม่ได้ ต้องอม
อมเนาะ มันเปรี้ยวๆรสสวรส
เปรี้ยวๆรส
รสชาติสวรสเนาะ
คนหมักเคี้ยว
อืม เสียงอะไรดังนะ เสียงอะไรดังนะ
อ่ะ
เสียงฟ้าเนี่ยน้องลองอ้าปากเนี่ยมันเป็นยังไงอะอ๋อ ไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหม
ลุงแล้วพี่หมา
อมใช่ไหม
พี่หมาไม่ต้องเตี๋ยว
อ่ะ
พี่หมาไม่ต้องเตี๋ยว
นัวน้องอมทวดก็อมค่ะ น้องอมไหมคะ
เอาเหมือนกัน
อร่อยมาก
เร็วเร็ว ฝนมาแล้ว
ไม่
เปียกหน้านุ่นมามืดเลย
รู้มามืดเลยนะ
ดูท้องฟ้ามามืด ปลิดปิดปี
มามืดเลย
อุ้ยลมมาแล้ว เร็วๆทันไหม
ได้ไหม
ทวดเดินทันไหมอะ
เดี๋ยวช่วยเดินตันไหม
น้องตั้งรองเท้าให้ทวด เอาใส่ให้เลย ใส่ให้เลยค่ะ ได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเค ทันไหมเนี่ย
ตันไหมเนี่ยเดี๋ยวเราตันไหม
ทันเนาะ
ตันเนาะ
อ้าว อึ๊บ ไหนทวดลุกขึ้นได้ไหม เอาทวดลุกขึ้นเลย
ไปไหน
หนึ่ง สอง
เข้าบ้าน
เดี๋ยวฝนสาดนะ
อย่าปนสามนะ อย่าปนสาม แบบนี้เลย เดี๋ยว
เปียกด้วยไหมอ่ะ
เปียกด้วย
เอาน้องเอาที่อันนั้นขึ้นด้วย
ดี
หารองเท้า มาเอาอันนี้ขึ้น นี่ลองนี่
อ่ะเปิด
เอาลุกขึ้นเลย หนึ่งสอง
เลย Ayo.
เอาไป หัวเข่าสั่นเลย เอาพร้อมแล้วไป
เต้าตี้ เต้าตี้
โอเคเอาน้องไปส่งที่บ้านด้วยค่ะ
จอดแล้ว
โอเค จอดแล้วทวดกลับบ้านนะ
กลับบ้านไหม
อืม
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม นู้น บ้านอยู่นู้น
หรือว่ากินข้าวน้องถาม
อยากกินข้าวนะ
อืม
เอา ปากดูเห็นไหม
อืม
อันเล็กแล้ว ตัว
อมไงไม่ได้เคี้ยว
อืม
น้องบอกว่าให้ทวดอมใช่ไหมคะเออเห็นไหม
นี่ตาไม่น้อง
มันละลายหมดแล้วของน้อง
มันละลายหมดแล้วของน้อง
ต้องตรวจอะไร
ทวดกินข้าวไหมน้องถามดูเร็ว
ก็กินข้าวไหม
เดี๋ยว
โอ้ยลมพัดมาแล้ว
หนาว
มืดเนาะ
มืด
น่ะฝนน่ะ
มืดแล้วแก้วอะไร
จ้ะ
มืดแล้วหวานแต่อยากไม่ได้แล้ว
มืดแล้วฝนตกแล้ว
อยากไม่มองเห็นแล้ว แล้วฝนตามมืดมืดมืดแล้ว
อืมมืดมืดมืดแล้ว
อ๋อแมงป่องมาด้วยเหรอ ถ้าฝนตกแมงมีแมลงเยอะเลยเหรอ
มีแมลงเยอะ
อ๋อมีแมงอะไรบ้างคะ
มีแมงป่อง
มีอะไรอีก
มีปลาแล้ว
คางคก
ดังตุ๊ก
ทะเลน้อย
มีอะไรอีกอ่ะ
สุขา
อึ่งอ่างร้องด้วยไหม
สุอะไร
อึ่งอ่างด้วย
วันที
จิ้งจกมีไหมอ่ะ
จิ้งจกด้วย
ตะอะไรด้วยอ่ะตะอะไรด้วยนะที่มันยาว
ตา
ๆฮะ
ตาตา
อ๋อตะขาบที่มันยาวๆใช่ไหมมีหลายขาเลย
ไหนตาไปดิ
มีงูด้วยไหมอ่ะ
มีงูด้วยเหรอ
อ๋อมันหนีน้ำอ่ะเนาะใช่
ไม่มีน้ำ
แล้วก็เราต้องระวังไหม
เราต้องระวัง ระวังให้ดี
อืม ระวังให้ดีเลยเดี๋ยวมันจะต่อยเนาะใช่ไหมเดี๋ยวมันจะกัดด้วย
แล้วมาตามแมงป่องนี่ตามนี้
อืมถ้ามันกัดเท้าทำยังไงอ่ะ บวมเลยใช่ไหม
บวมเนี่ย
ต้องไปหาอะไรคะ
บวมแบบย่าเล็กเลย
เออถ้าบวมแบบย่าเล็กต้องไปหาใครให้ช่วยอ่ะ
ไปหาจุนหมอเดี๋ยว
อ๋อให้คุณหมอช่วยเนาะ
ให้คุณหมอช่วย
แล้วก็คุณหมอก็จะให้ยาไหมอ่ะ
ให้ยาด้วย
ไม่ให้ยามาทานใช่ไหมแล้วก็ให้ยา อะไรอีกอ่ะ
ให้ยา
ให้ยาทาด้วยไหมอ่ะ อืม
ตาด้วย
แล้วก็จะหายเลยใช่ไหม
จะหายเลย
ค่ะ
นี่เดี๋ยวระวังตาตาสีแดงให้ดีนะ
เอาสีแดงด้วยเหรอตะขาบ น้องบอกทวดด้วย
ลุยเฮ้ย
ตัวระวังตาตา
สีอะไรอ่ะ
สีแดง
พัทลุง
อ๋อ <laughs> ในพัทลุงตัวนะ
ไอ้พัทลุง
นะ
นี่พัทลุงด้านหลัง
ทะเลน้อยพัทธา
ทะเลน้อยอยู่ด้านหลังนะครับพัทลุง
ทวดชอบเสื้อน้องจัง ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าเนาะ
ทะเลน้อย
ไปกินเต้าระวังตาตาให้ดีนะเดี๋ยว
อุ้ยรถคันนี้เสียงดังมากเลย
ตอนนี้รถคันนี้เสียงเรา
หลิ่วหัวเลยหลิ่วหัวเลย
<laughs> ไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินเต้าไปดีกว่า
กินกับอะไร
กินกับอะไรน้องบอกด้วย
อ่ะ
น้องกินกับอะไรคะ
กินกับอะไร
น้องกินข้าวกับอะไรคะบอกด้วย
ลาลาแล้วนั้น
ใช่
ลาลาแล้วเดี๋ยวไล่ลาลาแล้ว
น้องกินข้าวกับอะไรคะบอกทวดเดียว
ลาลาแล้วตัว
อืม
น้องจะกินข้าวกับอะไรคะ
ตัว ลาลาแล้ว
อ๋อลูกอมละลายแล้ว
กินกับ
น้องกินข้าวกับปลาทอดได้ไหม
เอา
กินไหมปลาทอด
ตัว กินไหมปลาทอด
ปลาทอดอะไรแล้วอ่ะที่น้องกิน ปลาทอดคาอะไรนะ
ปลา ทอดกินปลาทอดตามไหมตามไหม
อ๋อปลาทอดขมิ้นเหรออร่อยเยี่ยมเยี่ยมเลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม ไปกินเต้า
มีน้ำพริกด้วยมีผักด้วยนะ
มีน้ำพริกด้วยนะ
เนื้อหมูมีเนื้อหมูเค็ม
เดี๋ยวจะน้องเอาจานให้
หมูเค็มมีหมูเค็ม
ไป
โอเคไปเลย
โอเคไปเลย
ถอดรองเท้าด้วยไหมอ่ะ ต้องถอดรองเท้าด้วยไหมคะไปห้องครัว
ดูตั้งแต่ดู
เดี๋ยวทวดไปถอดตรงนู้น ไป
เดี๋ยวคนตัดลงเตาแม่ตรวจอีกไหม
นั่นแหละเดี๋ยวทวดไปถอดตรงนู้นมีหลังคาด้วยไม่สาดแล้ว
จ้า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  กินจ้าจ้าหน่อยจ้า
เดี๋ยวจะจ้าหน่อยจ้า
เอาหมูเค็มนะ
เอาหมูเค็มไหม
อืม
เอานะ เดี๋ยวจะเอาจานให้นะ
ครับ
มา เปิดประตูด้วย
น้องเปิดให้ได้ไหมอ่ะ
เปิดมาจริง
อุ้ยมืดจัง
อ่าอืม
ยันมือตรง เดี๋ยวระวังมือบอกอยู่
อืม
ตัวเปิดไฟเลยนี่ไฟแล้ว
แล้วก็เอาอะไร
เราอยู่ในนี้กัน
แล้วก็เอาอะไรให้อีกนะ
เอาช้อน ตักอยู่
ถือจะจ้าเอก
นี่เอา ได้แล้วไปตักข้าวแล้ว
เอาข้าวอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนู้น ตานี่นี่ตา นี่เห็นไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เห็นไหม
เอ็มนั่งผ่ากับคุณชา
อ๋อนี่ตักข้าวในนี้เหรอ กี่ช้อนดี กี่ช้อนเอ่ย ทดตักเยอะมากเลย
เออ
เปิดหม้อดูมีกับข้าวอะไรบ้าง อุ้ยหมูทอด <laughs> อร่อยนะ
เยอะไป
อะไรแล้วนะอันนี้
ไปนะเบิร์
อ๋อสับปะรดใช่ไหม
เอาไหม
เอาไหมคะ
เอาไหมจ๊ะ
แม่ทวดกินกับข้าว ทวดกินกับน้ำพริกด้วย ทวดเอาผักไหม
เอาไหมเอาปังไหม น้องจิ้มให้แล้ว
น้องจิ้มให้ทวดเนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมจ๊ะ
เนาะ
อร่อยเยี่ยมเล
อร่อยเยี่ยมเลย
ย <laughs> น้องอิ่มพุงจะแตกแล้วไหม
น้องอิ่มพุงจะแตกแล้ว
นี่อะไร
น้องกินกับอะไรอะไรทอดนะ ปลาอะไรแล้วนะ ปลาทอดอะไรนะ ปลาทอดค่ะมิ้นเอาง่วงนอนแล้วเหรอ <laughs> น้องง่วงนอนแล้วเหรอ ฝนตกแล้ว ดูทวดกินทวดไม่กินผักเนาะ ทวดเอาผักไหมคะ
เอาปังนี่ จะปัก จำจะได้ตัวสูง
อ๋อถ้ากินผักจะได้ตัวสูงด้วยเนาะ
จะได้
มีวิตามินด้วยนะ
มันเป็น
ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยขับถ่ายสะดวกด้วย